เวลาตกฟาก ไม่ต้องใช้ชื่อนามสกุล เพียงแค่หลับตาเห็นทุกอย่างทุกคำจิตหมอดูตาทิพย์ ฉะนั้นวิธีการดูดวงผมจะไม่ใช้วันเดือนปีเกิด ไม่ใช้เวลาตกฟาก ไม่ต้องใช้ชื่อนามสกุล เพียงแค่หลับตาเห็นทุกอย่างทุกคำถาม ทุกคำตอบ ที่ผมพูดว่าทุกคำถามก็เพราะว่าบางครั้งคุณผู้ชมไม่ต้องถามผมก็รู้ว่าถามเรื่องอะไร แต่ถ้าอยากจะเจาะจงคำถาม ผมยินดีที่จะหาคำตอบและวิธีแก้ไขให้ การดูดวงที่ดีไม่ใช่แค่ดูเห็นอนาคต แต่เป็นการที่จะหาคำตอบ เพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับคุณผู้ชม คุณผู้ชมอยากจะแบบ พ้นทุกข์พ้นโศกได้โดยที่แบบไม่ต้องเอ่อมีภาระไม่ต้องมีอะไรติดค้าง ก็ต้องมีวิธีการ และวิธีการที่ดีจะต้องเป็นวิธีการเหนือธรรมชาติ การทำบุญสะเดาะเคราะห์ การใส่บาตร การแผ่เมตตา หรือว่ากรวดน้ำ มันเป็นพิธีกรรม ที่ทำให้เรารู้สึกว่าดีสบายใจ น่าจะเป็นไปได้ แต่ทั้งหมดทุกอย่างต้องเหนือธรรมชาติ ฝนฟ้าตก อุตุนิยมวิทยาคาดการณ์พยากรณ์ว่าฝนจะตก ปรากฏว่าหนึ่งชั่วโมงให้หลังฝนไม่ตก เขาบอกว่าตก ตกที่ไหนกันแน่ แสดงว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า เขาบอกว่าฝนตกที่จังหวัดนี้ แต่มันไม่ได้ทั้งจังหวัด เช่นเดียวกัน บุญวาสนากรรมของเราก็เหมือนกัน และใครทำคนนั้นได้ ฉะนั้นทำดีเราก็ได้ดีกับตัวเอง ปรากฏในรูปลักษณ์ ปรากฏในเรื่องของชีวิตในการดำเนินชีวิต ถ้าเราทำกรรมชั่วเป็นคนไม่ดี สิ่งทุกอย่างก็จะทำให้เราหมอง ทำให้เราเศร้า ทำให้เราหดหู่ และเกิดการพลัดพราก บางครั้งเราอาจจะไปโกงคน แต่บางครั้งสิ่งที่มันตอบสนองกรรมชั่วของเราก็คือ ทั้งเจตนาและไม่เจตนาก็จะส่งผลกับคนรอบข้างและครอบครัวเรา วันนี้ถ้าเราสูญเสียคนที่เรารัก หรือเรากำลังจะตาย คุณผู้ชมคิดว่าเราจะไปไหน ตายแล้วไปไหน ศาสนาทุกศาสนาเชื่อเรื่องของการเกิดใหม่ ถ้าเราเคยเกิดมาแล้วเราจะเกิดมาอีก ตายแล้วเราก็จะเกิด จนกว่าจะหมด หมดภพ หมด หมดกรรม หมดภูมิ ความหมายก็คือชีวิตคนเราต้องชดใช้กรรมไปกี่ภพกี่ชาติ อันนี้เป็นศาสนา แต่ถ้าความเป็นจริงตายแล้วไปไหน ในช่วงเจ็ดวันคุณผู้ชมคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ ขณะที่เสียชีวิตจะไม่มีใครรู้สึกตัว จะไม่มีใครรู้สึกตัวเลย ในการที่ตัวเองจะต้องเสียชีวิตและตาย เช่น อาจจะมีเครื่องช่วยหายใจ มีข้อ E ท่อ อี ที คือไม่ใช่ออกซิเจนปกติเนาะ เขาเรียก endotracheal tube ก็คือใส่เข้าไปในปาก แล้วก็ต้องให้หมดสติ แล้วต้องให้ให้ยา เช่นมอร์ฟีน หรือว่าเอเซทา หรือว่ายา นอนหลับอะไรเงี้ย ก็เพราะว่าต้องการให้เขาเนี่ยไม่รู้สึกตัว ไม่งั้นเขาจะมีความเจ็บปวดทรมาน คนที่ตายส่วนใหญ่ไม่มีใครรู้สึกตัว ลูกๆหลานๆก็ถาม ได้ยินไหมคะแม่ ได้ยินไหมครับยาย ได้ยินไหมคะคุณยายคุณย่าคุณปู่ หรือลูกของเราที่กำลังจะเสียชีวิต ร้องห่มร้องไห้ เขารู้สึกตัวไหม เขารู้ว่าเรากำลังอยู่ด้วยไหม คนที่หมดสติเนี่ยมันมีอยู่สองแบบ หมดสติเพราะว่าสมองไม่สั่งการ แต่ยังทำงาน แต่ความเจ็บปวดที่เป็นระบบ reflex ก็ยังทำงาน เป็นการตอบสนองแบบ automatic เหมือนกับ autonomous system เนาะ ก็คือการทำงานแบบ แบบ auto autonom อัตโนมัติละกันคนไทยเรียก แต่เขาไม่ได้รู้สึกตัว ไม่มีสติสัมปชัญญะแล้ว แล้วเขาตายหรือยัง เมื่อไหร่ที่เรียกการตายเรียกว่าหมดลมหายใจ หยุดหายใจ หัวใจหยุดเต้น เรียกว่า arrest หรือมีการตายเกิดขึ้น ฉะนั้นคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู หรือ ซี ซี ยู แล้วหรืออยู่ที่บ้านกำลังจะเสียชีวิต ไม่มีใครรู้สึกตัวแล้ว สมองตายไปเรื่อยๆ เพราะขาดออกซิเจน ลมหายใจเริ่มแผ่วเบา หัวใจเริ่มเต้นช้าลงช้าลง แต่บางครั้งเราไปโรงพยาบาลคุณหมอฉีดมอร์ฟีน ก็ไปกระตุ้นให้หัวใจเต้นแรงขึ้น ก็คิดว่าเขาหัวใจเต้นดีขึ้น ความดันดีขึ้น แต่อยู่ด้วยออกซิเจนและยา แต่ร่างกายมันไม่ตอบสนอง มันก็จะโรยลาแล้วก็ตาย ฉะนั้นคุณผู้ชมคิดว่าตายแล้วไปไหน คนคนนั้นไม่รู้สึกตัว เขาจะกลับไปเกิด แต่การเกิดเนี่ยจะต้องรอการเกิด ส่วนใหญ่แล้วการตายจะมีการแลกเกิด แลกการเกิดนะ ไม่อยู่ดีๆ คุณอยู่ดีคุณตายแล้วคุณจะไปเกิดทันที ไม่ใช่นะ แล้วเชื่อผมได้ไหมล่ะ เชื่อคำพูดผมได้ไหม โปรดใช้วิจารณญาณ ผมเป็นหมอพลังจิต ผม ผมมีสมาธิขั้นสูง อันนี้ผมรู้ตัวเอง เพราะว่าผมมีตาทิพย์ ผมเห็นทุกอย่างในทุกมิติ ผมก็จะเห็นทุกเรื่องราว คนไม่เคยรู้จักแต่เรารู้ว่าเขามีลูกผู้ชายผู้หญิงหน้าตาเป็นยังไง โดยที่เขายังไม่ทันท้องนะครับ หรือว่าเขาทำธุรกิจอยู่ตรงไหน ตำแหน่งไหน จังหวัดไหน ผมเห็นหมดทุกอย่าง ฉะนั้นการที่ผมตาทิพย์แสดงว่าผมสามารถย้อนเวลาไปหาอดีตและอนาคตได้ เพราะผมรู้ว่าคนคนหนึ่งมีไมโครชิปอยู่ที่หลังท้ายกะโหลกเราเนี่ย มันบันทึกเหมือนซิมการ์ด มันบันทึกทุกสิ่งทุกอย่าง มันบันทึก เอ่อ เขาเรียกพิมพ์เขียวทุกอย่างแม้กระทั่ง ดี เอ็น เอ ของเราและก็ความรู้สึกนึกคิด มันบันทึกหมดแล้วมันก็ไม่เคยเปลี่ยน เพราะมันไม่เคยถูกถอดรหัสหรือ decoding เราก็ยังคงทำอะไรแบบเดิมๆ อุปนิสัยเดิม แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์ หน้าตาอาจจะเข้าไปอยู่ในผิด เอ่อ เรียกว่า เอ่อ สมองจิตวิญญาณเป็นผู้หญิง แล้วก็มีความแข็งกระด้าง ก็เข้าไปอยู่ เอ่อ เพศชาย อ่า ไปอยู่ผิดเพศ มันก็เลยทำให้แบบ ทำให้เรามีความรู้สึกอ่อนโยน หรือแข็งกระด้าง แข็งกร้าว เพราะว่ารูปลักษณ์มันเปลี่ยน แต่ตัวความจริงก็คือตัวไมโครชิป หรือตัวพิมพ์เขียวของเรา หรือตัวที่ถูกบันทึกแบบซิมการ์ด แบบโทรศัพท์เนี่ย มันไม่เคยถูกเปลี่ยน พอมันไม่ถูกเปลี่ยน เราก็เข้าใจว่าเราคือตัวเรา เราของของเราทุกอย่างมันเป็นของเรา เชื่อไหมครับว่าตัดแขนไปข้างหนึ่งไม่ตายนะ เสียนิ้วไปข้างหนึ่งไม่ตายนะ ตาบอดไปข้างหนึ่งไม่ตายนะ แต่ถ้าหัวใจหยุดเต้น หยุดหายใจ ตายทั้งระบบ ฉะนั้นลมหายใจมีคุณค่า ลมหายใจไม่ใช่แค่ต่อลมหายใจไปวันๆ บางคนหายใจเร็ว ถี่ ตื้น มีเยอะแยะ บางคนหายใจช้า แล้วก็หายใจแบบถี่ ฉะนั้นเนี่ย ช้าถี่เป็นไงวะเนี่ย <laughs> ความหมายคือมัน มัน มันไม่ลึกพอนะครับ เหมือนหายใจหอบอะ ในที่สุดก็เป็น air hunger ก็คือต้องการลมหายใจเข้ามาให้ตัวเองอยู่รอด คิดว่าลมหายใจสุดท้ายจะช่วยชีวิต เหมือนปลา ปลาทองเนี่ย น่ะเหมือนไหม <laughs> หายใจทางจมูกไม่พอละ ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเราคิดว่าทุกอย่างเป็นของเรา ฉะนั้นมันไม่มีอะไรเป็นของเรา วันนี้ทรัพย์สมบัติเราเราไม่ได้แบ่งให้มันเรียบร้อย ลูกหลานก็แก่งแย่ง ฟ้องร้อง ชิงดีชิงเด่น หลายครอบครัวเกือบทุกครอบครัวไม่มากก็น้อย บางคนก็ติดหนี้ติดสินก็ต้องตกเป็นความทุกข์ให้กับลูกหลานภรรยาตามจ่ายหนี้จ่ายสิน บางคนตายไปแล้วก็มีเงินอยู่ในกระเป๋าที่ธนาคารอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไปเป็นหนี้ที่ไหนมีเงินอยู่ตรงไหนไม่รู้เพราะไม่มีการเตรียมความตาย คนเราอายุเนี่ยมันผ่านไปปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน สามารถตายได้ทุกวันนะ แล้วเราคิดว่าเรามีอายุสิบปีก็ สามพันหกร้อยห้าสิบ วัน ไม่เยอะนะ ปีหนึ่งผ่านไปนี่จะหมดปีอีกแล้ว อายุก็ข้ามไปเรื่อยๆ ข้ามไปเรื่อยๆ แต่เรากำลังถอยหลังเข้าสู่ความตาย อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า วันนี้ต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างนะ มีเงินใช้เงิน อย่าสร้างหนี้สร้างสิน บางคนบอกก็มีหนี้มีสิน ก็เลิกสิ ถ้ามันไม่ไหวจริงยอมเป็นผู้ล้มละลาย ชีวิตเริ่มต้นใหม่ดีกว่า อย่าไปประคับประคองในสิ่งที่ทำไม่ได้ ผมสนับสนุนให้คนเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่ไหนก็ได้ ที่ที่เรามีความสุข ไม่ใช่ว่าจะต้องหาเงินมาจ่ายหนี้จนตาย วันที่ตายก็ยังมีหนี้ ยอมเป็น ยอม ยอมให้เขา ให้เขาแบบทำให้เราเป็นคนผู้ล้มละลายไปเลยดีกว่า แน่นอนมันไม่จบภายในสามปีห้าปี แต่มันก็จบ เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขออย่างเดียวอย่าเป็นคนคดโกง ถ้าเรารู้วิชาโพเพทัส เราจะรู้ว่าเราจะทำมาหากิน แล้วจะทำให้เราคล่อง มีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น เราจะไม่กลับไปสู่มุมความคิดเดิม ว่าเราจะต้องทำอย่างนี้ จะเอาแบบนี้แบบเดียว แต่เราจะใช้ปัญญานำทางชีวิต วันนี้ผมอยากจะบอกว่าตายแล้วไปไหนเนี่ย ในรอบเจ็ดวันแรกจะไม่ได้ไปไหน ไมโครชิปจะวิ่งขึ้นไปสู่กลางกระหม่อม แล้วก็วนอยู่ตรงนั้นเป็นสูญญากาศ เจ็ดวัน เจ็ดคืน เพราะว่าเขาไม่มีสติสัมปชัญญะ ร่างกายเขาสูญสลาย ทั้งๆที่เป็นผีดิบ เพราะว่าไม่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ร่างกายไม่มีคลื่นสมอง มันยังวนอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่ามันเหลือพลังงานสุดท้ายของสมอง ฉะนั้นสมองเป็นตัวที่ตายช้าที่สุด ปลายอวัยวะเช่นนิ้วเล็บทุกอย่างเนี่ยจะไปก่อนเลย ที่มันออกห่างจากหัวใจ ฉะนั้นอวัยวะที่ไกลมันจะตายก่อน ฉะนั้นบอกคุณผู้ชมว่า เวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน มันจะวนอยู่ตรงนั้น แล้วเขายังไม่ได้ไปเกิด แล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกตัวด้วย แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ เราต้องยอมรับความจริงก่อน ว่าคนคนนั้นจะต้องกลับไปเกิด แต่จะเกิดวันนี้พรุ่งนี้ไหมไม่ เจ็ดวันเจ็ดคืนเขายังวนอยู่ตรงที่กลางกระหม่อมเป็นสุญญากาศ แล้วก็รอการขึ้นไปประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด องศา สิบแปด กิโลเมตร เหนือจากพื้นดิน มันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถสถิตได้ ตัวไมโครชิปนี้จะรอการเกิด แล้วมันก็จะอยู่ตรงนั้นน่ะ โลกมันก็หมุนรอบตัวเองไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันเกิดอุบัติขึ้น คลื่นพลังงานที่เราเคยเก็บสะสม สมมุติเราเป็นโรงงานที่ผลิตรุ่น อาร์ ทู เอฟ สอง เวลามันจะผลิตขึ้นมาใหม่ในโลกแห่งอนาคต อาจจะ สิบ ปี ยี่สิบ ปี ร้อย ปี เราถึงจะกลับมาเกิด บางคนก็สามารถเกิดได้เร็ว แต่มันจะมีการแลกเกิด แลกกันเกิด คนที่เลี้ยงสัตว์ หมา อ่ะ สมมุติคนหนึ่งเลี้ยงหมาหนึ่งตัว เขาก็จะรอหมาตัวนั้นตายก่อน เขาก็จะแลกการเกิด คนคนนั้นก็จะกลับมาเกิดเป็นหมา หมาก็จะเกิดมาเป็นคนแล้วก็เลี้ยงกัน อยู่ด้วยกัน ฉะนั้นความหมายของผมก็คือ การแลกเกิดมันมีเกิดขึ้น เพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ ทำไมบ้านนี้มีพี่น้องพ่อแม่จำนวนเยอะ ห้าคน สิบคน สองคน สามคน ก็เพราะว่าพลังงานของไมโครชิปของแต่ละคนมันอ่อนแอ มันมีพลังน้อยในการปฏิบัติธรรม หรือปฏิบัติ เขาเรียกว่าทำให้เกิดการบรรลุ เป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่า มันมีพี่น้องกันเยอะ มันก็ช่วยเหลือกัน มันก็ทุกข์ไปด้วยกัน มันเหมือนกับผสมพลังงานที่มันแบบหยุดดึงรั้งกันน่ะ ฉะนั้นมันก็เลยทำให้แบบพลังงานน้อยต้องอยู่ให้ได้เป็นพลังงานระดับหนึ่ง มันก็เลยมีพี่น้อง พอเวลาพี่น้องตายไปก็เอาสิ่งมีชีวิตเข้ามาใหม่ จะอาจจะเป็นลูกเป็นหลาน เอาสิ่งมีชีวิตเข้ามาใหม่ก็เป็นสัตว์เลี้ยง เอาสิ่งมีชีวิตเข้ามาใหม่ก็คือต้นไม้ หรือว่าที่ดินที่ที่เราอยู่มาเป็นพลังงาน อะไรเงี้ย ยกตัวอย่าง ฉะนั้นคนที่สามารถอยู่คนเดียวได้ แล้วมีความสุข แสดงว่าพลังงานเขาเยอะ เพราะชีวิตเขาไม่ต้องพึ่งอะไรอีกแล้ว เขาพึ่งคนเดียวคือเกิดคนเดียวตายคนเดียว ฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมว่ายิ่งมีภาระเยอะ หรือมีบริวารเยอะ นั่นแสดงว่าเราจะต้องมีภาระเยอะ วันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าตายแล้วไปไหน ถ้าไม่อยากเกิดฝึกลมหายใจโพเพทัส แล้วมาเป็นชาวโพเพทัสโดยไม่ต้องรอการตาย มามีชีวิตแบบอมตะดีกว่าแบบผม ไม่ต้องป่วย ไม่ต้องมีโรคประจำตัว ไม่ต้องทำงาน รวยอย่างเดียว คำว่ารวยในความหมายผมไม่ได้พูดถึงเงินในกระเป๋า ผมพูดถึงชีวิตคุณผู้ชม ถ้ามีลมหายใจโพไพทัส จะไม่มีหนี้สินอีกต่อไป อยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ไม่ต้องสร้างภาระ แล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าความสุขอยู่ที่การเปลี่ยนไมโครชิป เปลี่ยนความคิด ความคิดยังกลับมาได้นะ สันดานเดิมอาจจะกลับมาได้ แต่ถ้าเปลี่ยนไมโครชิป มันเปลี่ยนชีวิตใหม่ในร่างเดิม แล้วเราจะรู้ว่าไมโครชิปสำคัญที่สุดในชีวิต แล้วเราก็ใช้ลมหายใจไปต่อพลังงานมัน เราถึงมีชีวิตอยู่ได้ เพื่อไปต่อให้ระบบสมอง กลไกของสมอง กลไกของหัวใจ ทำงานอย่างเป็นระบบที่เป็นระบบเหนือธรรมชาติจริงๆ วันนี้ผมหมอแกนต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ